สวัสดีครับพี่ๆผมจะมารีวิวการตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้าเนี่ยครับเดินตามนะครับ อันนี้รุ่นนี้เขาจะมี อ่าใบหกใบพัดนะครับเขาจะลำเลียงสองชั้นก็คือตัวนี้ถ้าหญ้าสั้นนะครับ มันก็ชั้นล่างจะจะหนีบไว้เพื่อลำเลียงหญ้าได้เลยครับอ่า ตัวนี้จะมีทั้งหมดหกใบพัดนะครับ แต่รุ่นอื่นเขาจะมีอยู่สามใบพัดเขาจะตัดตัดได้เฉพาะแบบพวกหญ้าสูงๆครับ แต่อันนี้ตัดได้ทั้งหญ้าสูงหญ้าต่ำเลยนะครับ อ่า แล้วก็ใบมีดจะอยู่ด้านล่างครับ คือซึ่งคมมากจะเป็นสองคมครับ รับกันเลย มันมันจะแบบเหมือนที่ผมเอาลงในคลิปก่อนๆนะครับ แต่อันนี้ครับเขาจะตัดได้ทั้งหญ้าอ่อนและหญ้าแข็งเลยครับ อ่า ตัวนี้จะ ถ้าอันบนมันไม่ลำเลียง มันก็ยังมีใบพัดล่างอยู่ เพราะว่าตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือมันมีทั้งหมดหก หกใบใบพัดเลยครับ มันดีมากครับทุกคน อ่า เครื่องนี้ผมเพิ่งรีวิวไปขายออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ